ย สวยเอ สวย มาหน่อย สวยนั่นแหละ 6,000อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเป็นไงล่ะแสนกว่า โอ้โห ดอก
คำเตือนเตือนแล้วนะ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับบังอีกแล้วนะครับในเกมคาวบอยวันนี้มาในทุน320เองนะครับ ไปกันเลย เริ่มกันที่เบ็ด5 บาท หมุนทิ้งไป สวย โอ้ยมาแบบนี้หมวกลงหรือเปล่าแท้แรกโอ้โหไม่มา หมวก สวย เฮ้ยมันไหลดีจังวะสวย โอ้โห มาถึงก็รางวัลก้อนโตแล้ว เท่าไหร่นะ 1,196 บาท มีทุนแล้ววันนี้มีทุนแล้วไปกันต่อ สวย โอ้โห ไปเพิ่มเบ็ดดีกว่าเพิ่มเบ็ดดีกว่า เบ็ดยี่ไปเลย สวย โอ้โหไม่มานะครับ สวย คาวบอยนี่เป็นเกมที่เข้าฟรียากจัด ต้องลุ้นไหลรอบนะครับ ถ้าไหลดีๆเดี๋ยวมีทุนเดี๋ยวซื้อฟรีกันดีกว่า โอ้โหไหล เปิดมาอีกสวย โอ้โหไม่ไหลนะ บอกคุณเริ่มเยอะแล้ว เจสวยเพื่อน นี่แน่ สวยหมวก โอ้โหหมวกสองลูกมาไม่มาเนี่ย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนรางวัลก้อนโตอีก674 บาท ปรับเบ็ดเลยมีทุนมาปรับเบ็ดเลยเบ็ดร้อยเลย ลุย สวย เยี่ยม มาหน่อยมาหน่อย โอ้หมวก มีไหมโอ้โหไม่มาว่ะ มาหน่อยเถอะ อยากซื้อฟรีอ่ะวันนี้อยากซื้อฟรีอ่ะ โอ้โหอะไรดอกนี้จะได้แล้วเนี่ยสวย โอ้โห ไม่ต่อเนื่องถ้าต่อเนื่องได้หลายบาทอยู่ สวย เจนั่นแหละ เยี่ยม มาโอ้โหดอกนี้ ดอกนี้ดอกนี้แหละ13,000ดอกเดียว พระเจ้า อะไรวะเนี่ย super mega win 15,000ว้าว สุดยอด มีทุนแล้ว เรามีทุนแล้วซื้อฟรีเลย วัดไปเลย เรียบร้อย เข้าอะไรมาเพื่อนๆดอกนั้นดูไม่ทัน หมื่นกว่าเลยอะดอกเดียว สุดจัด โอ้โห มาลุ้นฟรีดีกว่า มาดูกันว่ามันจะจ่ายเยอะกว่าในนอกหรือเปล่า โอ้โห สวย สักหน่อยนะโอ้โห ซึมแล้วเริ่มซึมแล้วเนี่ย สวยเกิน โอ้โห ไม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วถ้ามันวืดขนาดนี้ น้อย โอ้โหเพื่อน ฟรีในฟรีหรือเปล่า นี่ ไม่มาให้กูเลย สวยเอ สวย มาหน่อย สวยนั่นแหละ 6,000อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเป็นไงล่ะแสนกว่า โอ้โห ดอกเดียว ดอกเดียวลั่นทุ่ง เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆบอยดอกนี้ โอ้โห ดอกเดียวแสนกว่า ช็อกบางช็อกเลย ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ทุนเท่าไหร่วันนี้บางจะมากันเท่าไหร่เนี่ย320 120,000พระเจ้า โอ้โห เลยสองครั้งโอ้โห พอวันนี้เลิกโอ้โหไม่มา สักดอกมีไหมสวย เหลือเชื่อ โอ้โห แสนกว่า และเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเล่นเว็บเดียวกับบังนะตามมาเลยโฟดำ888เว็บดีถอนไม่อั้น สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน Gracias.